ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
จากที่ผู้คน ท่านผู้ชมได้ติดตามรถพุ่มพวงพบโชคก็ได้รู้ว่าอันนี้คือพืชผลทางการเกษตรที่ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดชาวสวนชาวไร่ก็ขายไม่ได้หลวงพ่อก็ไปรับซื้อมา ก็มีผักผลไม้หรือมะม่วงอย่างที่เห็นสับปะรดอย่างนี้เป็นต้นหรือผักต่างๆที่ราคาตกต่ำหลวงพ่อก็ไปช่วยเหลือการเกษตรแต่ละคันก็ประมาณ 2-3 ตันเพื่อจะกระจายไปหลายๆคันรถเพื่อส่งมอบให้กับประชาชนผู้ได้รับผลกระทบต่อโควิด -19 ก็ได้รับความสุขอย่างถ้วนถึง โรงพยาบาลสนามซึ่ง ต้องมีการกักตัวสำหรับผู้ติดเชื้อ ก็ขาดข้าวสารอาหารแห้งหรือหลวงพ่อเป็นส่วนที่เติมเต็มให้กับส่วนราชการช่วยเหลือเผื่อแผ่ช่วยเหลือกันใครทำได้ก็ช่วยกันทำก่อนอันนี้ก็หลวงพ่อก็ยื่นมือเข้าไปช่วย โรงพยาบาลสนามจังหวัดพะเยาจังหวัดเชียงรายหรือตรงไหนที่ขาดแคลนร้องขอหลวงพ่อก็จะเติมเต็มให้กับหน่วยงานนั้นๆ
กราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์เจ้าในนามของโรงพยาบาลเทิงสี่กำลังเดือดร้อนรับคนไข้โควิดอยู่ตอนนี้มี32คน ได้พระอาจารย์มาช่วยนี่ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยเจ้าแทนเจ้าเมืองเทิงทุกคนเจ้า
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน